โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเนี่ย HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับก็คือน้องนะครับ อีโว ไดลิธกันนะครับก็คือสรุป skill นะครับไม่ในการเป็นแบบว่าใส่ผงใส่ผิดหรืออะไรทั้งนั้นนะครับคือแม่งเป็นแบบ skill ของตัวน้องมาเลยจริงๆไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่ จี เอ็ม แบบน่าจะไม่มี nerf หรืออะไรเลยมั้งเนี่ยใส่มา เก้าสิบ นะแบบผมจริงๆผมก็ตกใจนะคือไดออนยังแค่ สามสิบห้า แล้วตัวนี้แบบมายังไงไม่รู้ เก้าสิบ นะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวล้มนะผมแม่งว่ามองดูแม่งเป็นตัววิกเลยนะจริงๆก็ถ้าเจ้ากึ่งวิกกึ่งล้มเล่นกึ่งวิกกึ่งล้มก็ก็พอได้นะอยู่ที่การจัดเซตของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับผมแต่ถือว่าแม่งแม่งคือ skill คือแม่ง skill นี่คือ skill เป็น skill ที่ god มากสำหรับตัวน้องก็คือ skill ที่สองที่ผมอธิบายไปตอนต้นคลิปนั่นเอง นะครับผมก็คือ skill ไอ้สร้างเมล็ดพันธุ์นั่นแหละนะครับผมเออคือแม่งโหดมาก skill นี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันก่อนดีกว่านะครับว่า skill น้องมีอะไรบ้างนะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ landmark ของตัวเองนะครับคือมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่นะครับของเรานะครับเมื่อตกพื้นที่ของเรานะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะค่าผ่านทางที่จะคูณจะคูณขึ้นนะครับเออเมื่อตกก็ค่าผ่านทางจะเพิ่มคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกก็ค่าผ่านทางก็จะคืนคูณขึ้นคูณสี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็เมื่อตก landmark นะครับมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฟองสบู่ก็เป็นถือว่าโหดนะ skill บนๆก็โอเคใช้ได้เลยนะครับแต่ว่า skill ข้างล่างนี่ดิมันแม่งมาเป็นวิกเลยนะครับผมก็คือ skill ต่อมานะครับก็คือ skill ที่สองก็คือเป็นเมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จพลังงานนะครับผมแล้วก็เมื่อชาร์จพลังงานสูงสุดติดตั้งสวนองุ่นนะครับในพื้นที่เลือกทั้งหมดนะครับสวนองุ่นคืออะไรก็เหมือนกับไดออนนั่นแหละนะครับก็คือเอาง่ายๆว่ามันก็คือไดนั่นแหละไดออนมาผสมกับลีลิสอะไรประมาณนี้นะครับผมอืม ก็คือติดตั้งสวนองุ่นนะครับแล้วก็ส่วน skill ที่ peak ที่สุดของตัวน้องนะครับก็คงเป็น skill สร้างเมล็ดพันธุ์นี่แหละผมตอนแรกผมยังแบบเอะใจนะแม่งเฮ้ยมันมันมันเยอะเกินไปเปล่าวะ เออ เยอะเกินไปเปล่าวะแบบมันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้ไงเออนะครับมันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้แบบเออตอนนี้ก็แบบลังเลใจอยู่นะแม่งจะจะแก้เปล่าวะจะแบบพิมพ์มาหลอกตาหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้สรุปแม่งเป็นจริงๆเว้ยคือไปเล่นแล้วคือออกแบบเก้าสิบจริงๆนะแบบคือแบบมีโอกาสน้อยมากที่จะสร้างห้าครั้งจะไม่ออกหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นเซตประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือบอกไทเทเนียมนะครับ Red Monster นะคือเล่นกับ Red Monster นี่จะโหดมากนะก็คือวิ่งไปตรงจุดสตาร์ทแล้วก็สร้างตรงจุดสตาร์ทแล้วมันก็ผุดขึ้นอีกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็น paint board นะครับแล้วก็ผมก็เล่นเป็นแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายนะครับว่านัก combo ด้วยนะเพราะว่าแกนแม่เหล็กเคลื่อนย้ายเวลาก็ สร้าง landmark อะไรประมาณนี้นะครับผมอืม เมื่อก่อสร้าง landmark อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสไปพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับประมาณนั้นแล้วก็ใส่มาเป็นกันตายสักหน่อยแล้วกันเพราะเราไม่มีอ่า ไม่มีโล่อะไรประมาณนี้ผมก็เลยใส่มาเป็นกันตายสักนิดแล้วกันนะครับถ้าไม่มีกันวิกผมว่าอาจจะโดน turn เดียวจบได้เลยนะ <laughs> นะครับจะโดน turn เดียวจบได้เลยนะ อ่ อันนี้อะไรอารีนาเหรออ่ะเราลองลองลองเล่นนะยังไม่เล่นภารกิจใช่ปะเล่นภารกิจไปยัง อ๋อไม่มีภารกิจนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่นก็ได้ไปเล่นก็ได้ปะไม่รู้ว่าเขาจะเอาเราอยู่หรือเปล่าเซตนี้นะครับผมแต่ไม่รู้แต่เราก็สามารถโดนเขาวิกได้เลยแบบอันนี้เลยนะเจอแบบเอลโลนี่แล้วเราสามารถเราโดนวิกจบเลยนะ <laughs> นะครับถ้าโดนเอลโลนี่แต่ว่าถ้าเราได้ทอยคนแรกมันก็ว่าไปอย่างไง อุ้ยเจอตัวใหม่ว่ะ แต่เราก็ตัวใหม่เหมือนกันนะเว้ย ขอทอยคนแรกได้ปะโอ้โหไม่ได้ทอยคนแรก จบแล้ว <laughs> ถ้าได้ทอยคนแรกนะมึงเอ้ย บอกเลยว่ามีหนาวแน่นอนนะครับถ้าได้ทอยคนแรก แต่ลูกเต๋าใหม่สวยนะแต่เวลาตอนทอยมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วะนะครับ แวบ โอเค ถือว่าไอ้นี่เขาไม่ออกถือว่าถือว่าเราดวงดีเลยนะไอ้ไอ้ธนูเขาไม่ออกเฮ้ยทุกคน นี่แหละเป็น จังหวะที่เราต้องเอาแล้วอ่ะนะครับผม ใส่หมวกมาบ้างไม่อ๋อใส่หมวกไทเทเนียมด้วยมี buff ด้วยนะมี buff หุ่นไลกาด้วย อือหือ ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องไม่มีไม่ไม่มีหลุมดำ แล้วก็ผมจะทอยไปที่สี่ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ มาตรงนี้แล้วกันนะครับมาจะได้ดูดเขาด้วยไงเนี่ยเห็นปะเนี่ยสร้างเมล็ดแม่งสร้างแล้วก็เออสร้างอีกทีนึงปึ๊บ ปั๊บเนี่ยเห็นไหมก็ขึ้นแล้วก็สร้างอีกหนึ่งทีอย่างเงี้ย คือแม่งโกงอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วก็แปนออกปะ ผมแปนไม่ออกไม่เป็นไรนะครับนึกว่าแปนเราออกด้วย อ่าเบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าตัดเมืองน้องช้าเนี่ยเห็นปะแกล้งแบบมันเป็น skill ที่โกงมากอ่ะเอาจริงๆคือเราจะฆ่าเขาหรือเราจะสร้าง land นะ ใจจริงก็อยากฆ่านะอ่ะฆ่าก็ได้วะ อ่ะหรือจะจริงๆเราจะสร้าง landmark ไว้ก่อนก็ได้นะไม่ให้เขาตัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาหัวเราะเอ้ยเขาหัวเราะไอ้สัตว์สี่ไป นะครับ เฮ้ยจบได้เลยนะเพื่อนจบได้เลยนะเพื่อนเนี่ย เบอร์ ไม่ออกว่ะโอ้โห เกินไปแล้วก็ สร้างตรงนี้ แล้วก็ สร้างตรงนี้ <laughs> อย่างโกงอ่ะไอ้สัตว์สร้างไปเรื่อยไป โอ้ สร้างไปเรื่อย <laughs> แม่งอย่างโกงอ่ะเออ <laughs> แม่งโกงจัด โอ้โห แม่งเออนะครับแม่งโกงโกงเกินนะครับ เออแบบสร้างรัวๆแม่งคือจบเลยอ่ะนะครับ เนี่ยมี landmark เยอะๆเดี๋ยวสร้าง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 อะไรอย่างเงี้ย นะครับเอาอีกเกมหนึ่งไหม เอาอีกเกมหนึ่งไหมเออแต่แม่งคือมันแบบ skill นี้แบบเมื่อกี้ M มันจะ nerf ป่ะวะผมยังแบบเฮ้ยแบบทำไมมันมันแบบดูแบบให้มาแบบโหดจังวะผมไม่แน่ใจนะว่าให้มาเท่าของเกาหลีไหมหรือว่าเท่าหรือไม่เท่าอะไรยังไงนะ นะแต่แม่งคือแบบโหดจริง ขอทอยคนแรกได้ปะทอยคนแรกนี่จบเลยนะ อ้าวแล้วสวยเลยแต่ว่าเขามีกันวิกว่ะทุกคน แล้วมีย้ายด้วยอ่ะ อืม อ่าไม่เป็นไรแล้วกันไม่เป็นไร ก็เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวเราก็สร้างสร้างกระจายไว้ก่อนเหมือนเดิมอ่ะแล้วแล้วเราจะสร้างแบบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่ติดเว้ยทีนี้โอ้ติดให้หน่อยก็ไม่ได้อ๋อ ไอเวนเอ้ยโดนขโมยเมืองซ้ำ จบข่าวเลยโอ้ ไม่น่ารักเอาซะเลยนะเพื่อน นายอย่าขโมยเมืองเราสิ สร้างไหมโอเค
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
แล้วผมจะสร้างมันตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผม ขอวิ่งไปแบบหล่อๆเท่ก่อน วาร์ปเปล่าไม่วาร์ปโหแปนไม่ติดให้เลยแปนชมพูเราอ่ะ อืมเอาไปที่สี่ก่อนแล้วกันนะผม สี่กับหกอะไรก็ได้ปะ โอ้โหเลเวลสองครับ ออกก็ ออกก็เออ แล้วก็ ไม่ออกเกาะ อ่ะออกเกาะอยู่นะครับไป จบได้ปะจบได้ใน turn เดียวเลยปะเนี่ยฮะ เราจะจบได้ไหม turn นี้ <laughs> แต่แม่งคือโกงจริงอ่ะแม่งสร้างไปเรื่อยเหมือนเมื่อกี้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีกันวิกับโดนแน่ๆอ่ะสร้างเหมือนเดิมครับใช้ step เดิมครับปั๊บ พุดสวย ปั๊บ พุด <laughs> พุด โอ้ยไม่ผุดแล้วนะครับโอ้โหกำลังแบบ ถ้าอีกฝ่ายไม่รีบตัดมือโดนแน่นะครับ
สอง
เขาเอาเราเลยเว้ยเขาเอาเราเว้ยพกหลุมดำมาป่ะไม่พก <laughs> แต่แม่งโกงจริงแต่แม่งโกงจริงอ่ะทุกคน เออถ้าไปเจอน้องแล้วไม่พกกันวิกผมบอกเลยว่าซีนะครับซี เออเจอกับเล่นกับเลดมอนเตอร์เนี่ยแม่งถ้าถ้าเปิดมา turn แรกโอ้โห ผมไม่อยากนึกสภาพเลยวะ <laughs> ไม่อยากนึกสภาพเลยวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเขาไล่เขาไล่เอาเมืองผมแล้ววะตัวนี้มันก็ไล่เอาเมืองง่ายเหมือนกันเพราะผมยังไม่ได้สร้างเป็น land หมดไง อืมผมก็ยังไม่ได้สร้างเป็น land หมด มันก็ยังสามารถตัดได้อยู่ไงเพราะว่ามันยังไม่เป็น turn ต่อไปแล้ว turn ต่อไปเขาก็จะตัดไม่ได้แล้วมันก็จะเป็น landmark อ่ะเขาก็จะได้เปลี่ยนสีเราอะไรประมาณนี้ อย่าเพิ่งตัดเมืองเราหมดดีเพื่อนโหโหมันยิงธนูตัดเมืองผมหมดแล้วอ่ะทุกคน โหจบแล้ว แต่ว่าไม่มีหมวกนะ แต่ว่าเขาไม่มีหมวกนะเราสามารถดูดเขาได้อยู่นะ เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อน โหนายไม่ใจเย็นเลยอ่ะ นายจะสอยเมืองเราอย่างเดียวเลยอ่ะเพื่อน โอ้โห ไม่น่ารักเอาซะเลยโอ้โหก็สอยเมืองผมหมดแล้วอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ยแบงค์สอยเมืองผมหมดแล้ว แต่อย่างว่านะถ้าไม่มีกันวิกนะครับผมบอกเลยแม่งทุกคนแม่งต้องพกกันวิกกันแล้วแหละผมว่า มันคือ skill มันก็โกงเกินอะ <laughs> skill มันก็โกง โอ้จบแล้วจบแล้วแม่งเอาหมดซะ โอ้โหแม่งยิงธนูสองอีก โอ้โหแม่งเอาเมืองผมหมดเลยเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหไอเวนเอ้ยนะครับจบแล้ว นายจะทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะเพื่อน
สิบ
โอ้โห โดนเสกอีก อืม เอาไงดีอะ <laughs> เอาไงดีอะทีนี้ โอ้
สิบสอง
เอ อเอาไปให้หมดอะเพื่อนโอ้โห จบแล้ว แม่งดูดิมันถอยแป๊บเดียวเบื่อผมหมดเลยอะ
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน
ใช้กราดป้องกันนะ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดีอะ จากเบิ้ลสิบสองมากเลยอะเบิ้ลสิบสองได้ปะ ไม่มีเมืองแล้วอ่ะไม่มีเมืองจะไปดูดเขาแล้วอ่ะทุกคน เสียใจอ่ะโอ้ โอ้โห แล้วพี่ท่านพี่ท่านแม่งก็โอ้โหเจริญพรทโยมเอ้ย ไม่ออก <laughs> ไม่ออก <laughs> โอ้ แล้วมันจะยังไงเนี่ยเออสิบสองไปก่อนแล้วกันรู้สึกว่าจะสิบสองแล้วใช้สเก็ตกลับมาซะหน่อย เอาเกมหน่วงอีก โอ้จบแล้วจบแล้วนะครับจบแล้วแบบนี้จบแล้ว เฮ้ยทำไมเกมหน่วงจังอ่ะ จบแล้ว <laughs> สร้างไม่ได้ มันเกมหน่วงปะ เกมหน่วงหรือเป็นที่เน็ตปะ ก็เกมหน่วงอ่ะ ธนูออกปะน่ะ
Double สอง
เหมือนธนูไม่ออกก็เล่นยากอะผมอะจะเล่นยังไงอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นยากเล่นยากโดนขโมยเมืองหมดเลย แต่ถ้าไม่ เขาจะวิกผมแล้วเนี่ย อ้าวผมนึกว่าเขาจะเอาเมืองคู่เว้ย เอาเมืองคู่แล้วก็ทอยจบเลยอะไรอย่างเงี้ย สรุปไม่เอาเหรอ เราโดดเอาเมืองคู่ก็ได้แล้วโดดเอาเมืองคู่ทอยมาเก้ามาสิบเอ็ดก็จบแล้ว
Double สิบ สอง
จะยืดเยื้อทำไมล่ะเพื่อน นายจะยืดเยื้อทำไมล่ะเพื่อน ทำไมไม่ฆ่าเราให้ตายตายไปซะ <laughs> ทำไมนายไม่ฆ่าเราให้เตตายไปซะ เอาไงดีอะเบิ้ลสองก็ไม่ได้เบิ้ลสองได้ปะ เบิ้ลสองได้ปะ เบิ้ลสองโอ้โหเรียบร้อยตายเองครับ <laughs>
ไม่นะดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย
โอ้เรียบร้อย แต่แม่งตัวไม่โกงจริงวะ
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เออแต่แม่งตัวแม่งน้องไม่โกงจริงอีกเกมหนึ่งแม่กำลังมันเลยว่ะอีกเกมหนึ่งวะ อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่งนี้นี่เพิ่งลองเล่นเลยเนี่ยกับเลสเนี่ย แต่จริงๆก็เห็นคนเล่นเอาไดออนมาเล่นกับเลสก็บ่อยอยู่ก็โหดอะเมืองผุดอย่างเยอะเอาด่านอะไรเดีย อ่าอ่าอ่า ด่านอะไรเดียด่านอารีนาเหมือนเดิมด่านอะไรก็ได้อ่ะไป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 กวนตีนอีกสักเกมดิ แต่รู้สึกก็มันดีนะแต่มันเกมหน่วงๆจริงว่ะ อืม มาเร็วๆเพื่อนขออีกเกมหนึ่ง อุ้ย เจอกับดาร์คเคที่นะครับผม เดี๋ยวเราจะวิกดาร์คเคที่เลยไหม turn เดียวเลย
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอ turn เดียวเลยได้ไหมโหดาร์คเคที่ได้ทอยก่อน
ต้อนรับ
ไม่หนุกเลยอะว่าจะไม่ให้ได้ทอย <laughs> ว่าจะไม่ให้ได้ทอยซะหน่อย
Double สี่ Double สอง
อืมใจเย็นๆดิแม่งสร้างติดดีจังวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะวิเขาได้ไหมเนี่ย ทำไมเขาสร้างติดดีจัง <laughs> ทำไมเขาสร้างติดดีจังอะ แต่น่าจะวิกได้อยู่ผมว่าน่าจะ turn เดียวน่าจะจบอะ ไอตัวน้องแบบผมว่าแบบแม่งไม่ค่อยเหมาะกับสายล้มแล้วมันเหมือนสายวิ่งยังไงก็ไม่รู้เนาะเอาจริง
สิบ
สิบไปก่อนนะครับผม แต่ว่าผมพกแปนอันนี้มามันไม่ไปหัวมุมให้ผมเลยวะ เดี๋ยวผมค่อยสร้างนะครับทุกคนอ่าโอเคได้ย้ายไปหัวมุมสักทีนึงเถอะมา จะได้จบจบใน turn เดียวได้ไหม
พิเศษกรุณา
จบในในรอบเดียวนี้ได้ปะ โอเคนะครับผมผมจบเลยก็ได้นะเนี่ย จบเลยปะ พูดดิ โอเคสวย พูดดิ มันก็ว่านี่เกินอ่ะนะครับจริงไม่ก็โกงเกินนะครับ เบิ้ลสองไป ถ้าไม่มีกันวิกแม่งยังไงก็สู้มันไม่ได้อะเอาจริงๆคือไม่ต้องเคลื่อนย้ายบ่อยๆอ่ะคือมีเมืองนี้ก็สร้างแลนสร้างจุดตรงจุดสตาร์ทจบแล้วเนี่ยสร้างตรงเนี่ยตรง เราก็สร้างตรงตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เออผมกดผิดวะ อ่ะ ผุดไหม ผุดปะ เรียบร้อย <laughs> นั่นคือไม่โกงเกินอ่ะเออจริงๆนะครับแบบทุกคนถ้าไม่มีกันวิกอ่ะเออ ก็โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวันนี้อาจจะแบบมาเร็วเคมเร็วหน่อยแบบบางทีอาจจะแบบรีบๆนะครับผมวันนี้ผมดูแบบรีบๆงานผมค่อนข้างเยอะนะครับถ้าผิดพลาดอะไรไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าแม่งงานแม่งค่อนข้างรัดตัวอะไรทั้งมีโคงมีแข่งอีกอะไรนะครับอย่างเงี้ยนะครับผมเลยมารีบรีบๆหน่อยนะครับผมก็โอเคนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปนะครับ